วันนี้เราจะชวนทุกคนมาฝึกท่า headstand กันนะคะ ท่า headstand มีประโยชน์มากมาย จนได้ชื่อว่า King of Asana หรือราชาแห่งท่าโยคะนั่นเองค่ะ มาพูดถึงประโยชน์ของท่า headstand กันนะคะ หนึ่ง ช่วยในเรื่องของความจำ เนื่องจากว่าท่า headstand นี้ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี เลือดจึงมาเลี้ยงสมองได้ง่ายขึ้น สอง ช่วยให้กระดูกต้นคอกล้ามเนื้อไหล่ หน้าท้องและหลังแข็งแรงมากขึ้น สาม ช่วยทำให้มีสมาธิและจิตใจสงบ สี่ ช่วยเพิ่มความสมดุลของร่างกาย ห้า ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรน และช่วยลดความเครียด หก ช่วยบริหารปอด เจ็ด ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารค่ะ ก่อนจะฝึกท่า headstand เราก็ต้องมาวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ เราจะเริ่มจากการไหว้พระอาทิตย์แบบ A ซึ่งจะทำทั้งหมด ห้ารอบนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นตามองบน หายใจออกก้มพับตัวดูดท้อง หายใจเข้า flat back กักลมถอยกลับ plank ยุบศอกจตุรังก้าพร้อมหายใจออก หายใจเข้า upward dog และหายใจออก downward dog ปรับลมหายใจให้สบาย และหายใจอุชายีทั้งหมด ห้า ลมหายใจค่ะ ในลมหายใจสุดท้ายหายใจออกให้หมดแล้วดูดท้อง เขย่งเท้ามองไปข้างหน้าก้าวขากลับ flat back หายใจเข้า หายใจออกพับตัว ดูดท้อง หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกทาดาสนะ ต่อไปเป็นการไหว้พระอาทิตย์แบบ B หายใจเข้าอุกทาสนะ หายใจออกก้มพับลำตัวดูดท้อง หายใจเข้า flat back ก้าวกลับ plank ยุบศอกจตุลังก้าพร้อมหายใจออก เลื้อยขึ้นหายใจเข้า upward dog หายใจออก downward dog เฉียงเท้าซ้ายส่งเท้าขวาไปด้านหน้า หายใจเข้านักรบที่หนึ่ง กักลมก้าวกลับ plank ยุบศอกจตุรังก้าหายใจออก หายใจเข้า upward dog หายใจออก downward dog เฉียงเท้าขวาส่งเท้าซ้ายไปด้านหน้า หายใจเข้านักรบที่หนึ่ง กักลมถอยกลับ plank ยุบศอกหายใจออกจตุรังก้า เลื้อยขึ้นหายใจเข้า upward dog หายใจออก downward dog ปรับลมหายใจให้สบาย อยู่ตรงนี้หายใจอุชยีห้าลมหายใจนะคะ ในลมหายใจสุดท้ายเราจะหายใจออกให้หมดและดูดท้อง หลังจากนั้นจะเขย่งเท้าและมองไปด้านหน้า ก้าวขากลับ flat back หายใจเข้า หายใจออกก้มพับลำตัวดูดท้อง หายใจเข้าอุกทาสนะ หายใจออกทาดาสนะ เราจะไหว้พระอาทิตย์แบบ B ทั้งหมดห้ารอบนะคะ หลังจากนั้นเราจะฝึกความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวกันค่ะ โดยจะฝึกท่า plank ค้างอยู่ในท่า plank ประมาณ สิบ ลมหายใจ ทำทั้งหมด สาม เซตก็ได้นะคะ ถ้าพอมีเวลา ในขณะที่ค้างท่าให้โก่งสะบักดูดท้องม้วนก้น หนีบต้นขาในเข้าหากันเพื่อกระชับแกนกลางลำตัวนะคะ ออปชั่นสำหรับคนเจ็บข้อมือ อาจจะทำครึ่ง plank หรือ forearm plank แบบนี้ก็ได้นะคะ ค้างไว้ สิบ ลมหายใจ ทำทั้งหมด สาม เซตถ้ามีเวลาค่ะ คนที่อยากเพิ่มกำลังของหัวไหล่ ลองค้างอยู่ในท่า dolphin แบบนี้ สิบถึงยี่สิบ ลมหายใจดูนะคะ หลังจากที่เราวอร์มร่างกายกันมาพอสมควร เราก็พร้อมที่จะฝึก headstand กันแล้วค่ะ สำหรับผู้ฝึกใหม่ แนะนำให้ใช้กำแพงเป็นตัวช่วยไปก่อนนะคะ เริ่มจากนั่งคุกเข่าวัดระยะข้อศอกให้ตรงกับหัวไหล่ ประสานมือหลวมๆทางด้านหน้าห่างจากกำแพงหนึ่งฝ่ามือ ปักกลางศีรษะใกล้ฝ่ามือ ยกขาขึ้นหนึ่งข้าง ถ้ายังไม่มีแรงท้องอาจจะใช้แรงเตะขึ้นมาแบบนี้ เมื่อขาถึงกำแพง หัดเกร็งท้องโดยเฟล็กเท้า พอยเท้า เลี้ยงลมหายใจยืดไหล่อยู่ตรงนี้สักครู่ค่ะ หลังจากนั้นลองยืดขาออกมานอกกำแพงหนึ่งข้าง อยู่ให้ได้และนำขาอีกหนึ่งข้างมาคู่กัน หนีบต้นขาในเข้าหากัน ดูดท้อง ม้วนก้น หัดยืดไหล่อยู่ตรงนี้สักครู่ค่ะ เลี้ยงลมหายใจไปเรื่อยๆ ถ้าอยู่ไม่ได้นำขาอีกข้างหากำแพง และลงอย่างนุ่มนวล พักในท่าเด็กหมอบสักครู่ เมื่อเราเริ่มมีกำลังท้อง เราจะใช้แรงจากการดูดท้องเป็นตัวพาขึ้น เดินเข้ามาหายใจออกดูดท้องพับขาขึ้นหนึ่งข้าง หลังจากนั้นกักลมเข้าพับขาขึ้นอีกหนึ่งข้าง เลี้ยงลมหายใจอยู่ตรงนี้สักครู่ ถ้าอยู่ไม่ไหวเอาเท้าไปแตะกำแพง และพยายามที่จะออกมาใหม่ ฝึกเลี้ยงลมยืดสะบักดูดท้อง ยืดไหล่ ถ้าไม่ไหวก็กลับไปใหม่ และพยายามเลี้ยงลมให้ได้ ถ้าต้องการที่จะยืดขาขึ้น ก็เอาเท้าไต่กำแพงขึ้นไป หลังจากนั้น ดึงขาออกมาจากกำแพงหนึ่งข้าง อยู่ให้ได้ และนำขาอีกหนึ่งข้าง มาคู่กัน หนีบต้นขาใน เกร็งแกนกลางลำตัวเลี้ยงลมหายใจ ยืดไหล่ยืดสะบัก อยู่ให้ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้จะกลับลงมา ก็ค่อยๆไต่กำแพงลงมางอเข่า และค้างอยู่ในท่า Half Headstand และลงอย่างนุ่มนวล พักอยู่ในท่าเด็กหมอบสักครู่ค่ะ เมื่อเราเริ่มมีความชำนาญให้ถอยห่างออกจากกำแพงประมาณหนึ่งฟุต ซึ่งเป็นระยะที่ยังปลอดภัยถ้าเกิดมีการล้มนะคะ ให้ขึ้นแบบพับขาดูดท้องขึ้น เลี้ยงลมหายใจอยู่ตรงนี้สักครู่ เมื่อนิ่งดีแล้วให้ลองลอยเข่าขึ้นเล็กน้อย เลี้ยงลมหายใจไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นลองยืดขาขึ้นหนึ่งข้าง เมื่อเก็บแกนกลางนิ่งดีแล้ว ค่อยๆไต่ขาอีกหนึ่งข้างตามขึ้นไปช้าๆ หนีบต้นขาในเข้าหากัน เก็บแกนกลางลำตัวยืดสะบักยืดไหล่ เมื่อไม่ไหว ให้ค่อยๆงอเข่าลง ดูดท้องเก็บลมลงช้าๆ และลงอย่างนุ่มนวลค่ะ พักในท่าเด็กหมอบสักครู่ เมื่อเรามีความชำนาญเราก็ออกห่างจากกำแพงได้ เดินเข้ามาหายใจออกดูดท้องพับขาขึ้น กักลมเข้าพับอีกขาหนึ่งขึ้น และเลี้ยงลมหายใจอยู่ใน Half Headstand สักครู่ เมื่ออยู่ตรงนี้นิ่งดีแล้ว ค่อยๆลอยเข่าขึ้น หลังจากนั้นลองยืดขาขึ้นหนึ่งข้างค่ะ เก็บแกนกลางลำตัวไว้ตลอดเวลา ดูดท้องม้วนก้นยืดสะบัก และค่อยๆนำขาอีกข้างหนึ่ง ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อขาขึ้นไปคู่กันแล้ว พยายามหนีบต้นขาในเข้าหากัน เก็บแกนกลางลำตัวและเลี้ยงลมหายใจ เมื่อจะลงให้งอเข่า และกลับลงมาค้างอยู่ในท่า Half Headstand สักครู่ ดูดท้องและกลับลงมาอย่างนุ่มนวล พักในท่าเด็กหมอบค่ะ เมื่อเราฝึกมาสักระยะ เราจะเริ่มมีความชำนาญ เก็บแกนกลางได้นิ่ง เลี้ยงลมหายใจได้นาน และสามารถทำขาเป็นรูปแบบต่างๆได้ค่ะ ถึงเวลานั้นเราจะสนุกกับ Headstand นะคะ ข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความดัน และผู้ที่มีกระดูกต้นคอเสื่อม ไม่ควรฝึก Headstand นะคะ หลังฝึกอย่าลืมแก้ท่าเพื่อป้องกันความเมื่อยล้าของคอบ่าไหล่นะคะ โดยท่ายืนด้วยไหล่ ท่าคันไถ และจบที่ท่าปลาค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังฝึกโยคะ และผู้ที่เริ่มจะสนใจโยคะนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ